วันนี้นะฮะทุกคนเราก็จะมารีวิวเจ้าซาสึเกะน้อยของเรานะทุกคนซึ่งตัวนี้ Evo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน stat ก็เป็น A สามตัวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลห้าสองแล้วเนาะ ซึ่งก่อนที่จะได้ Evo เนี่ยเราก็ต้องมา craft ก่อนใช่ไหม อ่าซึ่งมันอาจจะใช้อันนี้นะฮะทุกคน Shadow Eye นะฮะซึ่งเขาก็จะให้เราหาดาวใช่ไหมอันเนี้ยน่าจะหาง่ายสุดแล้วอันนี้ไม่เป็นไร แต่ประเด็นคือมันจะหาตรงสามอันนี้แหละ อันนี้ก็หาง่ายนะฮะทุกคน เพราะ challenge บาง challenge เนี่ย มันก็จะการันตีออกดาวรุ้งได้เลยนะ เออ มันจะมีโหมดอยู่ของมัน อ่ะ แต่ ยากกว่านั้นก็คือไอ้นี่นี่แหละ โอ้โห คือเราต้องขาย unit ของเรานะ เพื่อที่จะได้เงินมันมานะฮะ ได้ทองมานั่นแหละ เออ เพื่อมาเป็น อ่า ค่าการ อีโวของเรานะฮะ ซึ่งการลง challenge นะฮะ ก็ต้องมา มันก็มีบอกแหละเนาะ เออ ก็เออ นั่นแหละก็เดินเข้ามา แล้วก็มันก็จะมีโอกาสบอกนะฮะทุกคนว่า อ่ะ ถ้าสมมติลง rate นี้นะฮะ ก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้ดาวนี้โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีอย่างอื่นด้วย อ่ะ อันนี้ลง challenge นี้ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ gem นะฮะ มันจะมีโหมดอื่นนะฮะทุกคนแบบการันตีดาวรุ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้พวก trade คริสตัลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนก็ลองลุ้นดูกันแล้วกันนะว่าแต่ละชั่วโมงที่มันมาเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างนะฮะทุกคน นั่นแหละ ไป เข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ได้เวลารีวิวเจ้าซาสึเกะน้อยของเรา โอเค ตอนรีวิวไอ้ลิ้นพัน ตอนเรารีวิวนะเนี่ย เราก็ต้องเปิดเอฟเฟกต์ให้ทุกคนดู โอเค เปิด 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 skill แรกของมันนะฮะทุกคนก็คือไฟดำเนาะ เออ ติดไฟไอ้อะไรวะ ไฟที่นี้ กูจะรีวิว กูจะรีวิว มึงไม่ให้กูรีวิวอ่ะ ไอ้ เอาง่ายๆก็คือเอฟเฟกต์มันเท่แล้วกันนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราขอฟาร์มเงินไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีเงินที่จะมานั่งรีวิวหรอกนะ โอเค ได้เวลาลบตัวทิ้งแล้วก็ไปวางไว้ด้านหลังดีกว่า เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ ตัวที่เหลือนะ เพราะเราต้องรีวิว ใช่ใช่ใช่ โอเค มาฮะ skill แรกก็ทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหมฮะ มันก็คือแบบ ติดไฟแล้วแหละ อ่า ซึ่งมันทำลายพวกเกาะได้แบบดีเยี่ยมเลยนะฮะทุกคน ถือว่าใช้ได้สำหรับผมนะ มาต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมเวลห้าสองแล้ว damage ก็เลยเยอะนิดหน่อย แถม buff โอ้โห buff อย่างกากอ่ะ อ่ะ สามพันละ ขั้นต่อไปนะครับ เปลี่ยน skill เปลี่ยนท่าทาง ไหนดูซิจะเป็นท่าทางอะไร จะเป็นยังไงบ้าง จะเท่ขนาดไหน ผมผมว่า ผมรู้สึกว่าสีดำมันเท่กว่านะทุกคนก็คิดเอาแล้วกันนะเออมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปักษาปะพันปักษาปะเออไอสายฟ้าของไอซาสึเกะอ่ะไปจิ้มจิ้มแล้วก็ช็อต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 เออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อ่ะฮะขั้นต่อไปนะครับตอนนี้อัปเกรดสามนะ ห้าพันเจ็ดอ่ะ skill ถัดไปมาละ อุ้ยอันนี้แบบเป็นแนวสี่เหลี่ยมยิงยาวๆว่ะ เอา ซาซึโนะปะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ เออไม่รู้แหละผมเออแล้วแหละเออไม่ได้ดูนานอ่ะเออเห็นใจกันหน่อยขอร้องขอโทษแล้วกันเนาะเออ อ่าช่างมาเถอะแต่ว่าถือว่าเท่นะฮะ ป่ะขั้นต่อไป ปึ๊บ เป็นการรีวิวที่กวนตีนเนาะเออใช่ปะมันน่าจะมีช่องอื่นที่กวนตีนมากกว่าผมเลยเนาะไม่ใช่ช่องผมคนเดียว ป่ะฮะ เปลี่ยน skill โอ้เป็นวงกลมกว้างเอ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ damage เกือบหมื่นหนึ่งแล้วนะฮะทุกคน อ่าฮะจะเป็นเอฟเฟกต์ยังไงเอ่ย ตูมอ่าเป็นยิงธนูปะ เออยิงสายฟ้าออกมานะฮะ เอาเป็นว่ามัน cooldown ตั้งเก้าเลยแล้วกันนะโอ้โหโคตรนานไปขั้นต่อไป แปดจุดหกนะฮะไป เปลี่ยน skill damage หมื่นหกโอ้โหเพิ่มมาตั้งห้าพัน damage นะ ฟึบ อ่ะท่าทางเป็นไงโชว์มาหน่อยเด้ จอสั่นแล้วเนี่ย อ่าเสก thunder นะฮะทุกคนเป็นแบบสายฟ้าฟาดลงมานะฮะอันนี้คล้ายๆก้อนเอนิวหรือเปล่าเนี่ยเออเอานารูโตะมาผสมกับวันพีแล้วนะตอนนี้ อ่าครับก็ขั้นต่อไปหมื่นแปดไปแปดพันสองแพงอยู่นะตัวนี้อัพแพงอยู่นะ หมื่นหนึ่งเปลี่ยนท่าทาง โอเคจะเป็นไงมาดูกัน เย้ยิงธนู โอเคอันนี้อันนี้น่าจะยิงธนูจริงละยิงธนูออกมาเป็นไฟสีดำนะทุกคนก็คือน่าจะโหดกว่าไฟสีแดงใช่เกมเอไม่ใช่ดิเรื่องเนี้ยเออ เท่เท่อุ๊ยอันนี้อันนี้เอฟเฟกต์อลังการมากอันนี้ผมชอบมากเลยนะ อ่าเข้าต่อไปสองหมื่นสองแล้วก็ตันนะฮะทุกคนซึ่งตัวละครผมก็เวลห้าสองนะฮะแล้วก็อีโวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า buff แกงกากอยู่นะฮะทุกคนเออ damage สองหมื่นสอง cooldown ตั้งสิบวินะฮะแล้วก็ระยะยี่สิบเจ็ดนะครับประมาณนี้เลยนะ อ่า ส่วนตัวนะฮะ <laughs> ผมให้ระดับ mid mid แล้วกันเนาะเพราะอีโวก็อีโวยากนะฮะแล้วก็มันก็ไม่ใช่แบบ มันก็ไม่ได้กากอะไรมากอะเนาะมันก็ใช้ได้แหละเนาะเออเพราะผมก็มี mythic นี้มาตั้งแต่เริ่มเกมเปิดมาก็สุ่มได้เลยอ่ะแล้วมันก็แบกผมยังจบเกมได้ทำอะไรทุกอย่างก็ทำได้นะ เอออีโวมันก็ damage เกือบคูณสองนะฮะทุกคนก็ใช้ได้แต่ว่าเอาแพงขึ้นนิดหน่อยฮะขายดูดิ โอ้โห แต่ผมแนะนำนะฮะทุกคนให้ทุกคนไปสุ่มกราฟไม่ก็เอ่อซูคุนะดีกว่านะฮะทุกคนเพราะว่า มันน่าจะดีกว่าตัวนี้นะฮะทุกคนแถมน่าจะอีโวง่ายกว่าด้วยนะอ่ะส่วนตัวนะความคิดของผมนะฮะ แล้วก็ไอ้เจ้าไอ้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 เชียนี้ด้วยนะฮะทุกคนอ่า mythic ตัวนี้เป็นตัวแอนนะ มันก็โกงอีกแบบนึงแหละถ้าอีโวนะ น่าจะอันนี้น่าจะอีโวง่ายกว่าด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะวิวเยอะหรือว่าวิวน้อยวะทุกคน ถ้าวิวดีก็เออนั่นแหละกระแสดีผมก็มานั่ง อีโว เอ้ยไม่ใช่มานั่งรีวิวตัวนี้ต่อแล้วกันเนาะทุกคน แต่ตอนนี้ไม่ได้ อีโว ตัวนี้ก็เลยยังไม่รีวิวแล้วกันนะฮะ คลิปเดี๋ยวนี้ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือกูไม่มีอะไรจะลงแล้วอะทุกคน คือหัวมันตันแถมเปิดเรียนตอนปิดเทอมกูก็ขี้เกียจ เอออันนี้อันนี้ด่าด่ามาผมได้เลยนะ ด่ามาเลย ด่ามาสิ ด่ามา โอ้จะเป็นบ้าแล้ว ส่วนตัวก็ถือว่า ใช้ได้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าซาสึเกะสำหรับผมนะฮะ ใครใช้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่อันนี้คือเรื่องของผมนะฮะ คือถ้าจะมีเหมือนตัวเหมือนผมเนี่ย เอาตรงนะ ค่าบูมาระดับ epic ฟาร์มเงินเนี่ย ยังฟาร์มช้าเลยนะ เอาตรง คือมันต้องเป็นตัวฟาร์มเงิน regen อะเออ มันจะเพิ่ม buff ด้วยนะ buff damage แล้วก็ได้ทั้งเงินด้วยนะ ก็อันนั้นน่าจะคุ้มกว่าแหละ คุ้มกว่านี้ด้วยซ้ำนะ เออ คุ้มกว่าบูมาอีกนะทุกคน ก็ผมได้แค่นี้ เออ ก็ดวงดวงกูได้แค่นี้ ขอโทษ เนาะ อ่ะ ผมน่าจะเป็น อ่า ช่องแรกเลยนะฮะที่ อ่า รีวิวเจ้าซาสึเกะไปนะ เพราะน่าจะเป็นตัวกากนะฮะ ไม่มีใครรีวิวหรอกนะ มีแต่คนรีวิวตัว secret กันนะฮะทุกคน อ่ะ นั่นแหละนะสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้แหละนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เอ้ย ก่อนอื่น ก่อนอื่น ให้ผมสอน เอ เอฟ เค ป่ะ เออ คอมเมนต์กันมา วิวดี มึงคอมเมนต์มา ถ้าวิวไม่ดี กูไม่แปลกเลย ถ้ามึงไม่คอมเมนต์กันมาเนี่ย โอเค เจอกัน บ๊ายบาย